อย่าคิดว่าตัวเองเกิดมาใช้เวรใช้กรรมในชีวิตค่ะ ให้คิดว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างบุญด้วยทาน ศีล และภาวนา เกิดมาสร้างบุญไม่สร้างบาป กรรมส่งผลมาหาเราก็ไม่โต้ตอบ ให้อภัยได้ทุกเมื่อ ถ้าเราทำได้คิดได้แบบนี้ชีวิตจะมีความสุข ความเจริญจะได้สมกับเป็นผู้ที่เกิดมาสร้างแต่บุญค่ะ และยุคนี้สมัยนี้บุญกับบาปเราก็แยกออกมาเป็นพลังลบและพลังบวกนะคะ การสร้างสมในเรื่องราวพลังงานด้านบวกบวกเข้ากับว่าคุณกะสะสมพลังงานดีๆ คือสร้างบุญให้กับตัวคุณเองนะคะ ในทางตรงข้ามในการละพลังลบนะคะ ก็เป็นการละในการคั่วในการสร้างบาปสร้างกรรม ดังนั้นการสะสมนะคะ เรื่องบุญและสะสมพลังงานมันจึงเป็นเรื่องเดียวกัน เมื่อนะคะเราทำในเรื่องราวคุณงามความดี ละชั่วนะคะ สร้างความดีและทำจิตใจให้บริสุทธิ์ นี่คือสิ่งที่เราจะได้นะคะ รู้ว่าเรานั้นเกิดมาเป็นผู้สร้างโดยแท้ ไม่ได้ตกเป็นทาสของนะคะ เวรกรรมกับนะคะ เรื่องราวที่เราเข้าใจในอดีตแต่อย่างใด กับตรงกันข้ามเราคือผู้สร้างชีวิตด้วยตัวเราเอง และขอบคุณทุกๆเรื่องนะคะ ที่ดลบันดาลใจให้เราเกิดความรู้นะคะ ในเรื่องราวของความทุกข์ก็ทำให้เราสร้างความสุขได้นั่นเองค่ะ